สวัสดีครับ ผู้เรียนทุกท่าน กับผมนายภาชีราชาคำครูกศนตำบลบุรีบูรณ์กศนอำเภอสีชมพูสำนักงานกศนจังหวัดขอนแก่น วันนี้จะมาสอนในเนื้อหารายวิชาศาสนาหน้าที่พลเมือง บทที่ 2 หน้าที่พลเมือง โครงสร้างของบทที่ 2 หน้าที่พลเมือง เรื่องที่ 1 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เรื่องที่ 2 หลักอยู่ร่วมกันตามวิถีประชาธิปไตย เรื่องที่ 3 การมีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตย เรื่องที่ 4 หลักสิทธิมนุษยชน พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วมาเรียนรู้เรื่องที่ 1 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ก่อนอื่นเราต้องมาเรียนรู้ ความเป็นมาของการปกครองไทยก่อน การปกครองในสมัยสุโขทัย การปกครองในสมัยอยุธยา การปกครองในสมัยธนบุรี และรัตนโกสินทร์ตอนต้น แล้วก็การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง พ.ศ. 2475 การปกครอง ในสมัยสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยปกครองด้วยระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์ซึ่งแบ่งออกได้เป็น2ระยะ ระยะที่ 1 แบบราชาธิปไตย การปกครองแบบพ่อปกครองลูกสมัยพ่อขุนรามคำแหง แบบที่ 2 แบบธรรมราชา กษัตริย์ผู้ทรงธรรมใช้หลัก ธรรมมาเป็นแนวทางในการปกครอง แบ่งเขตการปกครองออกเป็นราชธานีกับหัวเมืองต่างๆ ได้แก่หัวเมืองชั้นใน หัวเมืองชั้นนอก และ เมืองประเทศราช การปกครองในสมัยอยุธยา อยุธยาปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช พระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้อำนวยการปกครองสูงสุด และมีเสนาบดี4 คน คือขุนเมือง ขุนวัง ขุนคลัง และขุนนา ขุนเมืองรับผิดชอบด้านรักษาความสงบและปราบปรามโจรผู้ร้าย ขุนวังมีหน้าที่เกี่ยวกับ ราชสำนักการยุติธรรม และตัดสินคดีความต่างๆ ขุนคลัง ได้แก่งานด้าน คลังมหาสมบัติการค้าและภาษีต่างๆ ขุนนา รับผิดชอบเกี่ยวกับการเกษตร การปกครองสมัยอยุธยาตอนปลาย พระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้อำนวยการปกครองสูงสุด การบริหารมิได้แยกกันระหว่างฝ่ายพลเรือนและฝ่ายทหาร เมื่อสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงขึ้นครองราชย์ในระหว่างปีพ.ศ. 1991 ถึง 31 พระองค์ทรงปฏิรูปการปกครอง ให้มีสมุหนายกเป็นหัวหน้าราชการฝ่ายพลเรือน เสนาบดีจตุสดมเป็นผู้ช่วยรับผิดชอบบริหารกิจการ เกี่ยวกับการเมือง วังคังนา สมุหกลาโหมเป็นหัวหน้าราชการฝ่ายทหาร ทำหน้าที่ด้านทหารและการป้องกันประเทศ ไพร่จะได้รับสิทธิ จะเลือกสังกัดฝ่ายพลเรือนหรือฝ่ายทหาร แต่ในยามสงครามไพร่ทั้งสองฝ่ายต้องออกรบด้วยกัน การปกครองในสมัยธนบุรีและรัตนโกสินทร์ตอนต้น การปกครองในสมัยธนบุรีและรัตนโกสินทร์ตอนต้น ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 3 ซึ่งเป็นช่วงของการฟื้นฟูบูรณะบ้านเมืองให้กลับสู่สภาพเดิม เหมือนอยุธยาก่อนเสียกรุงครั้งที่ 2 ซึ่งในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนี้มีการจัดการปกครองแบบสมัยอยุธยาตอนปลาย ยุคปรับปรุงประเทศตามแบบตะวันตก พ.ศ. 2394 ถึง พ.ศ. 2475 สมัยพระบาท สมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 จนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เป็นช่วงระยะเวลาของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงและปฏิรูปบ้านเมือง ให้พ้นจากเป็นอาณานิคมของตะวันตก ที่กำลังขยายอำนาจและอิทธิพลเข้ามาสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่เนื่องด้วยพระมหากษัตริย์ไทย ทรงมีพระปรีชาสามารถ จึงสามารถดำรงเอกราชของประเทศไทยไว้ได้ ซึ่งเป็นเพียงประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่คงเอกราช ไว้ได้ ซึ่งภารกิจในยุคปรับปรุงประเทศของพระมหากษัตริย์ไทย สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงยกเลิกประเพณีหมอบคลานและขณะเข้าเฝ้า และการไม่สวมเสื้อขณะ เข้าเฝ้ายกเลิกธรรมเนียมไทยแต่โบราณ ที่ห้ามราษฎรแต่งตัวเหมือนแอบอ้างในเวลาเสด็จออกพระราชวัง 2. โปรดให้ราษฎรหญิงชายเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด และยื่นฎีกาเสนอเรื่องราวต่างๆ ได้ ให้ราษฎรไทยมีสิทธิ์เลือกนับถือศาสนาใดก็ได้ 3. นำชาวต่างชาติมาสอนหนังสือให้แก่พระราชโอรส พระราชธิดาข้าราชการ เพื่อให้มีความรู้วิทยาการต่างๆ เท่าทันประเทศตะวันตก สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระองค์ได้เสด็จประพาส ประเทศต่างๆในทวีปเอเชียและทวีปยุโรป ได้เห็นความเจริญของประเทศต่างๆ ซึ่งได้นำมาปฏิรูปการปกครองและการบริหารทุกด้าน ตั้งแต่การปกครอง การศึกษา กฎหมาย การศาล การสาธารณสุข การคมนาคม เป็นต้น งานที่สำคัญ ในลำดับที่พระองค์เริ่มปฏิรูปก่อนงานอื่นคือ งานด้านบริหาร งานด้านนิติบัญญัติ โดยได้ทรงดำเนินการดังนี้ การปกครองส่วนกลาง 1. จัดตั้งสภาที่ปรึกษาเพื่อช่วยในการบริหารราชการแผ่นดิน คือสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน และสภาที่ปรึกษาส่วนพระองค์ 2. ทรงประกาศเลิกการปกครองแบบจตุสดมเปลี่ยนการบริหารมาเป็นกระทรวงต่างๆ การปกครองส่วนภูมิภาคมีการเปลี่ยนแปลง ระบบหัวเมืองมาเป็นแบบ เทศาภิบาล โดยรวมหัวเมืองหลายเมืองเข้ามาเป็นมณฑลและมณฑลมีสมุหเทศาภิบาลเป็นผู้ปกครอง ซึ่งขึ้นตรงต่อกระทรวงมหาดไทย ทั้งนี้ แต่ละเมืองยังคงแบ่งเขตการปกครอง เป็นอำเภอตำบลหมู่บ้าน การปกครองส่วนท้องถิ่นพระองค์ได้ทรงเสริม และทดลองให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดการปกครองส่วนท้องถิ่น โดยทรงได้เริ่มจัดการสุขาภิบาลในเขตกรุงเทพและตำบลท่าฉลอม เมืองสมุทรสาคร โดยทรงได้เริ่มให้ราษฎรเลือกผู้ใหญ่บ้านเป็นครั้งแรกในปีพ.ศ. 2435 แล้วให้ผู้ใหญ่บ้านเลือกกำนัน โดยเริ่มที่อำเภอบางปะอิน เมืองพระนครศรีอยุธยา สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า เจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระองค์ทรงโปรดให้รวมมณฑลหลายๆมณฑลเข้าเป็นแต่ละภาคมีอุปราชปกครอง ตำแหน่งอุปราชและสมุห เทศาภิบาลขึ้นตรงต่อพระองค์ ส่วนกรุงเทพนั้นมีฐานะเหมือนกับมณฑลหนึ่ง โดยมี ขออภัยครับ โดยมีสมุหพระนครบาลปกครอง ขึ้นตรงต่อกระทรวงมหาดไทย พระองค์ทรงโปรดให้เรียกชื่อ ว่าจังหวัดแทนคำว่าเมือง และทรงขยายมณฑลเพิ่มเติมอีกนอกจากนี้ พระองค์ทรงโปรดให้จัดตั้งดุสิตธานี ขึ้นในบริเวณเขตราชวังดุสิตเพื่อทดลองสร้างเมืองจำลอง การปกครองแบบประชาธิปไตย สมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 พระองค์ทรงมีพระดำริพระราชทานรัฐธรรมนูญให้แก่ประชาชน แต่ได้มีกลุ่ม ผู้มีความคิดก้าวหน้าในนามของคณะราษฎร ซึ่งมีพระยา หนพยุหเสนาเป็นผู้ได้ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 รัชกาลที่ 7 ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับ แรกเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2475 เป็นอันสิ้นสุดของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นไงบ้างครับ เราได้เรียนรู้ถึง การปกครองของไทยตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึง สมัยการเปลี่ยนการปกครองนะครับ แล้วก็ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ ว่าโครงสร้างของรัฐธรรมนูญเป็นอย่างไร โครงสร้างของรัฐธรรมนูญนะครับแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ ได้ ระบุว่า ลำดับขั้นที่1นะครับรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ภายใต้ ทรงมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจอธิปไตยแทนปวงชนชาวไทย แล้วก็ได้มีอำนาจ อธิปไตย3ฝ่าย ฝ่ายที่1ก็คืออำนาจนิติบัญญัติ อำนาจนิติบัญญัติประกอบไปด้วยรัฐสภา รัฐสภาก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาวุฒิสภา อำนาจที่2ก็คืออำนาจบริหาร อำนาจบริหาร บริหารผ่านคณะรัฐมนตรี คณะนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ อำนาจที่3อำนาจตุลาการ ตุลาการนี้ประกอบด้วยศาล ศาลยุติธรรม และก็ศาลพิเศษ ศาลพิเศษก็เช่นศาลรัฐธรรมนูญ ศาลทหารนะครับ ขึ้นอยู่กับ การว่าความของศาลความผิดหรือการละเมิดตามกฎหมายนะครับ แล้วเรามาเรียนรู้นะครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ 20 แห่งราชอาณาจักรไทย มีทั้งหมด 16 มาตรา 1 บทเฉพาะกาล รวมทั้งสิ้น 279 มาตรา รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 หมวดที่ 1 หมวดทั่วไป หมวดที่ 2 พระมหากษัตริย์ หมวดที่ 3 สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย หมวดที่ 4 หน้าที่ของปวงชนชาวไทย หมวดที่ 5 หน้าที่ของรัฐ หมวดที่ 6 แนวนโยบายแห่งรัฐ หมวดที่ 7 รัฐสภา หมวดที่ 8 คณะรัฐมนตรี หมวดที่ 9 การขัดกันแก่ประโยชน์ หมวดที่ 10 ศาล หมวดที่ 11 ศาลรัฐธรรมนูญ หมวดที่ 12 องค์กรอิสระ หมวดที่ 13 องค์กรอัยการ หมวดที่ 14 การปกครองส่วนท้องถิ่น หมวดที่ 15 การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ หมวดที่ 16 การปฏิรูปประเทศ แล้วก็ประกอบด้วยอีกบทเฉพาะกาลนะครับ ตามรัฐธรรมนูญนะครับ เรามาดูว่าสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยนั้น ได้ระบุไว้นะครับ เรามีสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกาย สิทธิในความเป็นอยู่ส่วนตัว นะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหา ในบทที่ 2 นะครับ ในเรื่องของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สำหรับบทนี้ก็ได้พูดถึงในเรื่องของ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเป็น กว้างๆไว้ก่อนนะครับ ส่วนเนื้อหารายละเอียดต่างๆ เราจะศึกษาในบทต่อไป ซึ่งเนื้อหาต่างๆที่เราจะได้เรียน เราจะมาเรียนในเรื่องของ หน้าที่พลเมืองนะครับ แล้วก็ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องที่ 2สำหรับเรื่องที่ 1 นี้ ท้ายบทนี้ก็จะมีแบบทดสอบนะครับ ให้กับผู้เรียนได้ทำแบบทดสอบนะครับ ตาม QR code ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ผลคะแนนเป็นอย่างไร เราไปดู เฉลยข้อสอบในบทที่ 4 นะครับ หลังจากนี้ก็หวังว่าตอนต่อไป เราจะได้พบกับ คุณครูอีกนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็ขอขอบคุณนักศึกษานะครับ ในช่วงโควิดขอให้นักศึกษาเรานะครับระมัดระวังและก็ป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิดขอขอบคุณครับ